กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อยู่ร่วมกันมาหลายปีแต่ไม่มีลูกสักที ฝ่ายสามีจึงปรึกษากับภรรยาว่า
นางเอย อ้ายเห็นว่าเราก็อยู่นำกันมาหลายปีแล้ว ก็ยังบ่ทันได้มีลูกจักเทื่อ อ้ายนี่ก็อยากมีลูกไว้เฮ็ดแนวซั้นเดะ น้องนางสิว่าจั่งใด
ก็นั่นล่ะอ้าย คันเรามีลูกก็สิมีหน่อมีแนวคือว่าล่ะ
คันซั้นเราไปขอลูกกับพระอินทร์ดีบ่ ห่าเทื่อเพิ่นเมตตาให้ลูกเรามา
ดีคือกันอ้าย สาธุเด้อ ลูกช้างกับผัวก็อยู่กินมาโดนแล้ว ก็บ่ทันได้มีลูกไว้สืบเชื้อหน่อแนวจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมาขอลูกนำปู่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาอยู่นี่ ให้ฮอดพระอินทร์ผู้อยู่เทิงฟ้าพู้นเด้อ ให้รับได้รู้
ขอให้ได้สมดังใจอยากแหน่เด้อ สาธุ
สาธุ
จัดให้
คืนหนึ่งภรรยาก็ได้ฝันว่ามีลูกแก้วสีดำลอยเข้ามาในท้อง ไม่นานลูกแก้วนั้นก็ลอยออกมาข้างหน้า นางจึงใช้มือคว้าลูกแก้ว แต่พอจะคว้าลูกแก้วกลับลอยหายไป ไม่นานภรรยาก็ตั้งครรภ์และคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย
อ้าย อ้ายว่าลูกเรานี่สิเป็นผู้หญิงรึผู้ชาย
สิเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ช่างเถาะ ว่าแต่มันใหญ่มาแล้วเป็นคนดี รู้จักกตัญญูรู้คุณคน
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผู้เป็นมารดามีความสุขเลย เพราะลูกน้อยที่เกิดมานั้นมีผิวสีดำเหมือนกา นับวันคำพูดคำนินทามีมากขึ้นทำให้ผู้เป็นมารดารู้สึกอับอาย
มันต้องไปสมสู่กับอีกาคักคัก ลูกมันเลยออกมาโตดำจั่งซั้น
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ แต่กี้มันต้องเป็นคนใจดำแท้แท้ คงสิเฮ็ดชั่วมาหลาย ลูกมันก็เลยโตดำจั่งซี้
เมื่อผู้เป็นมารดารู้สึกอับอายที่จะต้องมีลูกรูปชั่วตัวดำ จนนางอดทนไม่ไหวถึงกับเอ่ยปากกับผู้เป็นสามี
อ้าย นางว่านางคือสิเลี้ยงลูกผู้นี้บ่ไหวแล้วล่ะ เลี้ยงมันไปก็อายคนซื่อซื่อ คนนี่ก็หาว่านางไปสมสู่กับอีกา บางคนก็ว่านางใจดำแรง ลูกก็เลยดำคืออีกา
สามีไม่ปริปากว่าอะไร ได้แต่นั่งคิด ฝ่ายภรรยาเห็นสามีไม่พูดอะไร จึงปรึกษาว่าให้เอาลูกไปทิ้ง ผู้เป็นสามีจึงไม่เห็นด้วยกับภรรยา
อ้าย นางว่าเอาลูกไปลอยแพถิ้มซะ
เขาสิว่าจั่งใดก็ซ่างเขาเป็นหยัง นางสิไปหัวซาเขาเฮ็ดหยัง แม่นมันสิโตดำ มันก็ยังมีแขนมีขา มีตาครบซุอย่าง แม่นจั่งใดมันก็ลูกเรา นางคือสิเอามันไปลอยแพอีหลีบ่
เมื่อเห็นสามีไม่เห็นด้วย นางจึงคิดหากลอุบายกำจัดลูกน้อยรูปชั่วตัวดำ โดยไปให้สินบนกับหมอหลวงให้ทำนายทายทักไปในทางที่ไม่ดี เพื่อให้สามีของนางเชื่อ
หืมมึงเถอะเบิงกูอายคนมาหลายแล้ว กูสิเอามึงไปถิ่มให้ได้ผัวกูนี่ก็บ่ยอม เบิงกูสิเอิ้นหมอหลวงมาเบิงว่าลูกนี่มันสินำแต่ความซวยๆมาให้จั่งใดมันก็ต้องเชื่อกูแท้ละวะอ้ายนางว่าเราไปเอิ้นหมอหลวงมาเบิ่งดีบ่
เอ้อ ก็ดีคือกัน หมอหลวงเพิ่นจั่งเบิ่งแม่น จั่งสิรู้ว่าลูกเราดีหรือบ่ดี
แล้วทั้งสองก็ให้หมอหลวงมาทำนาย หมอหลวงโดนว่าจ้างดังนั้นก็มาที่บ้านสามีภรรยา บอกให้นำลูกน้อยไปวางไว้ตรงหน้า แล้วถามวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก ซึ่งฝ่ายผู้เป็นภรรยาก็บอกให้หมอหลวงทราบทุกประการ หมอหลวงทำทีขีดเขียนกระดาน แล้วจึงทำนายตามที่ได้รับสินบนเอาไว้
โอ้ย กุมารน้อยเจ้าโตดำ เกิดมามีรูปชั่วโตดำ เป็นกาลกิณีบ้านเมืองแท้ๆ สินำแนวบ่ดีมาสู่วงศาพี่น้อง แม่นเลี้ยงไว้ก็สิพ้อแต่ความทุกข์ยาก พ่อกับแม่นั้นก็สิมีอายุสั้นตายพรากจากกัน กุมารน้อยซ่างเกิดมามีกรรมน่าสงสารแท้น้อ หะ แม่นอยู่บ่หมอหลวง เจ้าทำนายบ่ผิดแม่นบ่ ข้อยรับรองได้ว่าคำทำนายของข้อยนั้นตรงตามเวลาเกิด และตามเวลาตกฟากเป็นแท้แน่นอน
เมื่อได้ยินคำทำนายดังนั้น ผู้เป็นพ่อถึงจะรักและสงสารลูกของตนมากแค่ไหน ก็ไม่อาจทนเลี้ยงลูกต่อไปได้เพราะคำว่ากาลกิณี จึงถูกนำไปลอยแพทิ้งไปตามน้ำ7 วัน 7 คืน แต่ด้วยบุญกรรมนั้นร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์เกิดความสงสารจึงบันดาลให้ไปติดอยู่ตรงเนินดิน จากนั้นได้สั่งให้บริวารแปลงกายเป็นชาวบ้านให้ลงมาพาท้าวก่ำกาดำไปส่งไว้ในเมืองเป็งจาน
มึงเป็นหยังคือได้มาติดอยู่นี่คนเดียว
มาติดอยู่หม้องนี้โดนแล้ว ข้าวก็บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
เจ้าอยากสิไปไส
ไปไสก็ได้ หรือสิปล่อยถิ้มไว้สุดแล้วแต่บุญกรรม
ถ้ามึงอยากไปอีหลี ย่างนำก้นกูมา กูสิพาไป ให้มึงท่าอยู่นี่เด้อ กูสิไปหาแนวกินมาให้กิน พอมีแฮงแล้วจั่งย่างต่อ ถ้ากูยังบ่มาก็บ่ต้องท่าให้ย่างตามทางไปเลย
รอแล้วรอเล่าชาวบ้านก็ไม่มาสักที จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงตอนเย็น ก็เลยตัดสินใจเดินไปในเมืองเป็งจานจนถึงอุทยานของนางลุน ไปเจอสวนอ้อยของนางลุนด้วยความหิว
ข้อยหิวหลาย ข้อยสิกินอ้อยให้มันเบิดสวนนี่ล่ะ
ณ กระท่อมย่าจำสวน ย่าจำสวนกินข้าวเย็นเสร็จแล้วนอนอยู่ จึงฝันว่าช้างมากินกล้วยกินอ้อย ได้ขี่ช้างชมเมืองพร้อมทั้งมีสนมตามขบวนแห่ แล้วสะดุ้งตื่นจึงคิดถึงความฝันของตน ย่าจำสวนและชาวบ้านพากันมาไล่สัตว์ป่าที่มากินพืชผักผลไม้ เสียงดังเอะอะโวยวาย ทำให้ท้าวก่ำกาดำที่นอนหลับอยู่ตื่นขึ้นมาเห็นชาวบ้าน จึงหลบที่หลังพุ่มไม้ หลังจากชาวบ้านกลับไป ท้าวก่ำกาดำจึงเห็นบ่วงกับดัก เลยจงใจเข้าไปติดบ่วง พอตกเย็น ย่าจำสวนก็ไปดูบ่วงกับดักที่ทำไว้ พอไปถึงก็เห็นท้าวก่ำกาดำติดอยู่ในบ่วงนั้น จึงได้พาท้าวก่ำกาดำกลับบ้าน แล้วนำไปผูกไว้กับเสากระท่อม จากนั้นก็ไปหาข้าวปลามาให้ท้าวก่ำกาดำกิน
เอากินซะเด้อ กินอิ่มแล้วให้มึงนอนอยู่ใต้ตะล่างเฮือน บักห่าขี้ฮ้ายใหญ่
ย่า ย่า ย่าจ๋า ช่วยแก้เชือกให้ข้อยแหน่ มันรัดขาข้อยไว้จนปวดเบิดแล้ว แล้วข้อยขอขึ้นไปนอนเทิงเรือนนำแหน่เด้อ ยุงมันกัดข้อยปวดจนสิตายแล้ว
ให้มึงลี้อยู่ในเฮือนอย่าให้ผู้ใดเห็นเด้อ คันมีคนมาเห็นเขาสิฆ่ามึงถิ้ม ก็ญ้อนว่ามึงนั่นดำคือลิงตายซาก เขาเห็นเขาสิจับมึงไปไหลน้ำเดะ
ย่าก็เลี้ยงข้อยไว้แหน่ ได้บุญหลายแท้เดะ บุญคุณย่าเทื่อนี้ใหญ่หลวงคัก จั่งใดก็ลืมบ่ลง ข้อยสิเฮ็ดให้ย่ากลับไปเป็นสาวส่ำน้อยอีกเทื่อ สิมีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อยมาเทียวหาบ่เว้นมื้อ
วันต่อมาย่าก็ได้ไปเก็บดอกไม้ที่สวนเพื่อนำไปร้อยมาลัยถวายนางลุน
ย่าเอ้ย ข้อยอยากขอร้อยพวงมาลัย คันหากว่างามแท้สิขอเป็นคนสืบไว้แทนย่า
การร้อยพวงมาลัยนั่น มันบ่แม่นแนวสิมาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว มันสิต้องเฮ็ดงามและก็ประณีต ก็ญ้อนว่าพวงมาลัยนี้สิเฮ็ดไปให้ถวายนางลุน คันว่าร้อยเป็นแท้แท้ เอ้า กะซั้นก็ลองเบิ่ง
นางลุนไม่เชื่อว่าย่าจำสวนเป็นคนร้อยมาลัย เพราะด้วยพวงมาลัยที่มีการเล่าเรื่องราวต่างๆ ในคืนนั้นนางลุนได้นำเรื่องราวในมาลัยไปฝันต่อว่า มีพญาที่ชะตากรรมตกต่ำ พลัดพรากไปเกิดเป็นลูกชาวบ้าน และโดนรังเกียจจนถูกนำไปลอยแพ แต่แท้จริงแล้วเป็นถึงพระโพธิสัตว์เจ้า มีรูปกายหล่อเหลา อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวก่ำกาดำก็ได้ขออนุญาตย่าจำสวนเข้าไปเล่นในเมือง
ย่าจ๋า มื้อนี้ข้อยขอเข้าไปเล่นในเมืองเด้อ เด้อเด้อย่า
หืย กูห้ามมึงก็บ่ฟังกูคือเก่านั่นล่ะ
พอเข้าไปถึงในเมือง ท้าวก่ำกาดำได้แซวสาวแล้วถูกเขาไล่ วิ่งหนีไปพบเห็นคนเป่าแคนก็เลยขอเขาเป่าแคนเล่น เสียงแคนลอยดังไปถึงในวังของพระราชาพ่อของนางลุน พระราชาได้ยินเสียงแคนก็เลยอยากรู้ว่าใครเป็นคนเป่า เลยสั่งให้เสนาไปตามหาคนเป่าแคนแต่ก็ไม่เจอ
อ้ายอ้าย ข้อยขอเป่าแคนนำแหน่
แม่นไผเป็นคนเป่าแคนหว่างหั้น พญาเพิ่นอยากรู้ว่าเป็นไผ
ข้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นไผ อยู่อยู่เพิ่นก็มาขอเป่าแคนนำข้อย พอเป่าแล้วเอาแคนคืนจักไปไส
พระราชาฝันจึงเล่าให้เสนาฟัง
โหรา มื้อคืนนี้กูฝันว่ามีช้างเข้ามาในเมืองเรา แล้วมันก็พากันกินกล้วยกินอ้อยของชาวบ้านจนว่าเบิด เราก็เลยช่วยกันจุดไฟไล่มันออกไป อันว่าความฝันนี้มึงลองทำนายเบิ่งกันนะ มันเป็นจั่งใด มันดีรึมันบ่ดี
อันว่าความฝันนั้นดีแท้มีอายุมั่นยืนยาว สิมีคนต่างเมืองมาช่วยเรา พญาสิได้ช้างม้าฝูงใหญ่ เงินคำสินำมาถวายแด่พญา
พ วันต่อมาท้าวก่ำกาดำขออนุญาตเข้าเมืองอีกครั้ง เมื่อมาถึงในเมืองก็มีคนมาบอกว่าพระราชาพ่อของนางลุนอยากให้เข้าไปเป่าแคนในวัง
ก่ำก่ำ พญาอยากเห็นหน้ามึง
เจ้าพาข้อยไปได้บ่
เมื่อพูดจบท้าวก่ำกาดำก็ได้เดินทางเข้าไปในวัง ณ ห้องโถงใหญ่
มึงเป็นลูกเต้าเหล่าไผ มาแต่ไสกูคือบ่เคยเห็นหน้า
ข้าน้อยเป็นหลานของย่าจำสวน อาศัยอยู่กระท่อมหลังสวน
กูได้ยินเสียงแคนเป่ามื้อนั้น พอสิหลูดใจ มึงเป่าให้กูฟังอีกจักเทื่อเบิ่งกะนา
หลังจากเป่าแคนเสร็จพระราชาได้ตบรางวัลอย่างงาม ท้าวก่ำกาดำจึงทูลลา จากนั้นท้าวก่ำกาดำถอดรูปแอบขึ้นไปหานางลุนและได้เสียกัน รุ่งเช้าท้าวก่ำกาดำจะลากลับบ้าน
ไอ้ก่ำ ฝากของนี่ไปให้ยายย่าแหน่เด้อ
ได้จ้ะน้องลุน
เมื่อท้าวก่ำกาดำกลับมาถึงกระท่อม ท้าวก่ำกาดำก็ได้บอกให้ย่าจำสวนไปขอนางลุนจากพระราชาให้ ย่าจำสวนจึงด่าว่าท้าวก่ำกาดำนั้นไม่รู้จักดูสารรูปตัวเอง คิดจะเล่นของสูง แต่สุดท้ายย่าจำสวนก็ทนคำรบเร้าของท้าวก่ำกาดำไม่ไหว
ย่าจ๋า ไปขอน้องลุนให้ได้บ่
โอ๊ย จั่งแม่นมึงอยากเล่นของสูงคัก จั่งแม่นบ่เบิ่งสารรูปเจ้าของ
เด้อย่าเด้อ ข้อยรักน้องลุนมาโดนแล้ว คันบ่ได้แต่งงานกับน้องลุน ใจข้อยสิขาดคักคัก
เออ เออ กูสิลองไปเว้ากับพญาเบิ่งดอก
ย่าจำสวนก็ได้เข้าวังไปขอนางลุนกับพระราชา พระราชาจึงเรียกสินสอดเป็นเงินแสนชั่ง ทองแสนชั่ง ม้าพันตัว ช้างพันตัว พร้อมคนขี่ มีคนรับใช้พันคน พร้อมสะพานเงินสะพานทอง โดยสร้างจากบ้านมาถึงวังนางลุน ย่าได้ฟังจึงตกใจพูดไม่ออก จึงกราบทูลลา
ข้าน้อยมาขอคำตอบจากพระองค์ พระองค์สิเฮ็ดจั่งใดน้อข้าน้อย
เอาจั่งซี้ คันมึงสิมาขอลูกกู กูก็สิยกให้มึง แต่มึงต้องหาเงินแสนหาบ ทองแสนหาบ ช้างพันโต ม้าพันโต พร้อมกับคนขี่ มีคนใช้พันคน แล้วก็หม้องสำคัญ มึงต้องสร้างสะพานเงินสะพานทอง จากกระท่อมมาฮอดหอลูกกู
โดยข้าน้อย
หลังจากย่าจำสวนได้กราบทูลลาก็ได้เดินทางกลับมายังกระท่อม แล้วเล่าให้ท้าวก่ำกาดำฟังว่า พระราชาต้องการเงินแสนชั่ง ทองแสนชั่ง ช้างพันตัว ม้าพันตัว พร้อมคนขี่ มีคนรับใช้พันคน และสร้างสะพานเงินสะพานทองจากกระท่อมจนถึงวังของนางลุน แต่เมื่อท้าวก่ำกาดำได้ฟังก็หัวเราะ แล้วบอกย่าว่าไม่ต้องกังวลใจ และขอตัวเข้าไปในป่า
กาดำเอ้ย เพิ่นฮ้องสินสอดเป็นเงินแสนหาบ ทองแสนหาบ ช้างพันโต ม้าพันโต พร้อมคนขี่ มีคนใช้พันคน แล้วก็หม้องสำคัญ มึงต้องสร้างสะพานเงินสะพานทองจากกระท่อมเฮานี่ ไปหาหออีนางลุนเด้
<laughs> โอ้ยย่า บ่เป็นหยังดอก ย่าบ่ต้องคิดหลายเด้อ เดี๋ยวข้อยสิหามาเอง คันซั้นข้อยสิไปหาเลาะเล่นในป่าก่อนเด้อ
วันต่อมาท้าวก่ำกาดำจึงบอกพระราชาพ่อนางลุนว่าวันนี้จะนำสินสอดมาสู่ขอนางลุนแล้ว
เสนา เจ้าไปบอกพ่อพญาว่า ข้อยเอาสินสอดมาสู่ขอน้องลุนแล้ว สินสอดข้อยครบแล้ว ข้อยสิมาแต่งน้องลุนมื้อนี้
พ่อพญา ท้าวก่ำกาดำนำสินสอดมาพร้อมแล้ว สิมาขอพระธิดามื้อนี้ ให้พ่อพญาไปตรวจเบิ่งสินสอดเด้อ
พระราชาตรวจสินสอดแล้วได้เรียกนางลุนมาพบ เมื่อนางลุนเห็นท้าวก่ำกาดำในรูปขี้เหร่ ไม่ชอบใจแต่สุดท้ายก็ขัดไม่ได้ จึงได้แต่งงานกัน หลังจากแต่งงานเสร็จนางลุนไม่ยอมกลับไปอยู่กับท้าวก่ำกาดำ เลยสั่งให้เสนาไปบอกท้าวก่ำกาดำว่าให้ถอดรูปก่อนจึงจะอยู่ด้วย
เสนา ให้เจ้าไปบอกอ้ายก่ำว่า คันเพิ่นบ่ยอมถอดรูป ข้อยสิบ่ไปอยู่นำเด้อ
โดยข้าน้อย พระองค์ พระองค์ พระธิดาบอกว่าคันพระองค์บ่ถอดรูป พระธิดาสิบ่ยอมมาอยู่นำ
ท้าวก่ำกาดำยอมถอดรูปและใช้กลอุบายให้นางกำนัลไปจับกลุ่มคุยกันว่าท้าวก่ำกาดำรูปงามดั่งพระอินทร์ให้นางลุนได้ยิน
หมู่เจ้า หมู่เจ้า ท้าวก่ำกาดำถอดรูปออกมาแล้ว รูปงามงาม ว่าแม่นเทวดา
ป๊าด อีหลีบ่มึง
แม่นอีหลีบ่มึง กูอยากเห็นหน้าเด้เนาะว่ารูปงามปานใด แต่ว่าก่อนอื่นกูสิไปบอกพระธิดากูก่อนเด้อ
วันต่อมานางลุนแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงามไปหาท้าวก่ำกาดำ เมื่อเจอหน้านางลุนตกใจ ตะลึงในความงามของท้าวก่ำกาดำ ท้าวก่ำกาดำจึงรับย่าจำสวนมาอยู่ด้วย และเนรมิตปราสาทให้ย่าจำสวนพร้อมนางสนมกับนางกำนัลและอยู่อย่างมีความสุข วันต่อมาท้าวก่ำกาดำพานางลุนไปหาพระราชา พระราชาจึงเห็นรูปงามของท้าวก่ำกาดำ ก็ยินดีและอวยพรให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ขอให้ลูกทั้งสองครองคู่กันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ฮักกันแพงกันหลายหลายเด้อ ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
เมื่อกลับจากวังพ่อของนางลุน ท้าวก่ำกาดำก็ยังรู้สึกไม่มีความสุข เพราะคิดถึงพ่อของตน จึงให้เสนาเอาเรือสำเภาออกตามหาพ่อ พอเจอพ่อตอนแรกพ่อก็จำท้าวก่ำกาดำไม่ได้ เพราะเห็นท้าวก่ำกาดำมีรูปงาม ไม่ตัวดำเหมือนแต่ก่อน แต่พอได้คุยกันถึงความหลัง พ่อก็จำได้และยอมมาอยู่กับท้าวก่ำกาดำในวัง แต่นั้นมาท้าวก่ำกาดำและนางลุนก็ได้ครองคู่กันอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเป็นคนกตัญญูคน เพราะจะทำให้มีคนรักใคร่และคอยช่วยเหลือเมื่อลำบาก